มันจิ้นได้ไหมจิ้นได้ไหม
ก็ถือว่าถึงเนื้อถึงตัวกันไปแล้วใช่ครับ
อืมในเรื่องมันแค่ไหนในเรื่องมันแค่ไหนหรือว่านอกจอมันแค่ไหน
ค่อนข้างนัวครับในเรื่อง
อ่า
เป็นรถนัวเหรอ
จริงใช่ไหม เกินบทเหรอคะ
ไม่
เธอเธอขอนัว
ทีมทีม art เครียดเลยเพราะว่ามันมีซีนนัวแล้วผมลบรอยสักอยู่ถูไปถูมาแล้วก็ลายผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
อ่า
ทีม art เครียดอยู่เหมือนกันนะ
อ่า
เรื่องนี้
แสดงว่าในเรื่องคือสาววายจิ้นได้เลย
อืมเป็นสาววายแบบแอคชั่นดีกว่า
ไม่เพราะว่าตอนฉากเมื่อกี้ก็คือไอ้นี่แล้วนะอีกนิดเดียวนะแล้วเธอคิดแล้วไง
ล้มทับกัน
เออ
มันซีนแอคชั่นด้วย
อ๋อ
มันแบบว่าตบจูบ
อ่า
ใครรักใครก่อนคะ
ไอ้นะฮะ
ใครรักใครก่อน
ใครรักใครก่อน
อันนี้ไม่ต้องไปดูในหนังครับ
แต่เธออยู่ข้างล่างนะ
ไอ้นะฮะ มันพลิกได้ครับ
เออ
มันแค่สองวิ
ไม่บางทีต่อยต่อยมวยมวยปล้ำมันพลิกนิดเดียวมันกลับแล้ว
ความถามจริงๆเขินมั้ย
ไอ้นะฮะ
เขินมาเล่นด้วยกัน
เออเหมือนค่อนข้างสนิทกันเลยไม่ค่อยเขินแล้วมันทำเอ่อทำเออหมายถึงเล่นด้วยกันมาบ่อยแล้วครับใช่
คุณปกติก็เล่นอย่างนี้เหรอ
ไอ้นะฮะ
ปกติก็เล่นอย่างนี้กันเหรอ
จริงๆผมเล่นกับหลายคนเลยครับเพราะว่าเด็กชายล้วนอยู่แล้วครับเออมันเลยแบบว่า
โอ้ อ๋อ
ชวนพี่ไปเล่นมั้ง
จับก็เรื่องปกติ
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อยู่ในข้างในบอกว่ามีการแบบ ละลายพฤติกรรมกัน เออกับกับพี่จี
ยังไงยังไงมันต้องทำยังไง
ไอ้ครับ
ละลายพฤติกรรมยังไง
ไม่ไม่ก็สมมติเวลา shake hand จับมือใช่ไหม
เออ
จับมือ
เออ
จริงเหรอนี่คือ
อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่ล้มล้มล้มอ่ะจับจับเอว
การละลาย เออนี่คือการละลายพฤติกรรมกันจริงๆใช่ไหม
อ๋อ
มันเป็นเรื่องปกติมากครับกับแก๊งผมนี่ทำประจำครับ
เพราะใน TikTok หรือว่าอะไรก็มันก็นัวกันตลอดเวลา
ใช่ครับ
มันคือต้องอยู่ในบทหรือว่าไง
เอาไม่เกี่ยวฮะนัวเองครับ
เอา ตั้งใจนัวเอง
ไม่แต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมโตมากับเด็กผู้ชายเพื่อนเยอะผู้ชายเยอะแล้วการทำแบบนี้ก็ปกติของผมใช่ครับ
ไม่มีคิดจริงเนอะหรือว่าพี่คิดอยู่ มีคิดจริงนะ
อาจจะลองดูครับแต่ค่อยๆลองดูเพราะตอนนี้ choice เยอะมาก
โอ้
โอ้เออลืมไปตอนนี้เธอเลือกได้ไงเออ
อ่ะมีอ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างไม่ใช่
ตอนนี้ choice เยอะมากยิ่งเราแบบไปเอ่อทำงานกับศิลปินเกาหลีแล้ว
เออ
เออ
ลืมไปว่าช่วงนี้เลือกได้เลย
ใช่ใช่ช่วงนี้ค่อนข้างเลือกได้ครับ
เออ
ค่อนข้างเอิดอยู่ช่วงนี้ครับอีกนิดเดียวถ้าทำด้วยกันอีกเพลงนึงคือจะลอยอยู่พื้นยืนไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห
จะลอยขึ้นไปแล้ว
อืม
กับ
อ่ะ
ร่วมงาน
ล่าสุดร่วมงานกับคุณแบ
โอ้โห
ม
เป็นไงบ้าง
ใช่สนุกดีครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานจริงๆเราเวลาเราทำงานกับคนที่เขาตั้งใจจริงๆมันทำงานได้แบบง่ายและสนุกครับเวลาคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องงานเนี่ยมันสนุกดีครับ
อืมแล้วคิดไหมคะว่าแบบโอ้โห
ใช่
feedback จะแรงขนาดนี้แค่วันแรกก็
ดีขนาดนี้
โอ้ยแป๊บเดียวสามสิบล้านวิวนี่คือหลักๆนี่มา มาจากเขาเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาเข้าตัวเองหน่อยเหรอ
ผมได้สองแสน ผมได้สองแสน
อ๋อ
อย่างน้อยมีชื่ออยู่ในนั้นก็ถือว่าพ่อแม่ภูมิใจแล้วครับ
เออ
ที่ย้อนกลับไปตอนเขาติดต่อมาเขาให้โจทย์เรายังไงบ้าง
เขาเอ่อส่งเพลงมาให้ฟังก่อนครับแล้วก็ให้ผมไป
อ่ะ
อัดเพลงที่เกาหลีครับไปเจอที่นู่น
อืม
ใช่ครับ
ก็คือไปไปผลิตที่นู่นเลย
เอ่อไปซ้อมเต้นกับอัดเพลงที่นู่นครับ
อ่า แล้วก็กลับมาถ่าย เอ็ม วี
ไปดูตึกเขานะให้เขาเอิดตึกเขาหน่อยนะตึกใหม่เขาใหญ่โตนะเขา
ไปไปอาณาจักรเขาเหรอ
ใช่ครับใช่แบรนด์อาณาจักรเข้ามาครับ
เออ
พอครั้งแรกที่แบบไปถึงเห็นแบบ โอ้ความไม่นี่ของเขารู้สึกไง
พอรู้สึกแล้วผมมาทำไมดีกว่าครับตอนแรก งงไปเลยฮะสภาพคือคนที่นู่นเขาไม่ค่อยได้สักแบบนี้ด้วยฮะเจอได้คือแปลกมากอยู่นู่นครับ อืม
ถามแบมไหมว่าทำไมเขาติดต่อแบบอยากทำงาน
แต่ ทำไมถึงเป็นไทม์ไทย
เขาเปิดตัวเพลงไทยเพลงแรกแล้วก็เป็นไทย
เป็นเรา
คือถ้าไม่นับจากหน้าตาเนี่ยผมก็น่าจะน่าจะเพราะความสามารถ
เออ
อันนี้ก็ไม่เถียง
นัด
มันก็เรื่องจริงเออ
เออ
ไม่ไม่ผมเคยถามแล้วเขาบอกว่าน่าจะเป็นเขาบอกว่าเขาเห็นผมเป็นคนที่ทำงานเพลงจริงๆแบบทำงานเองที่แบบไม่ได้อยู่ค่ายอะไรเงี้ยที่แบบเป็นคนเริ่มโปรเจกต์เองแล้วจบโปรเจกต์เองอะไรเงี้ยครับอืม
จริงๆมันแบ่งหน้าที่กันยังไงนอกจากเขาส่งมาให้เราฟังแล้วมัน
เออแบ่งหน้าที่จริงๆหลักๆเป็นเพลงของเขาหน้าที่ของเขาเป็นหลักครับผมก็แค่ออกแบบเรื่องการร้องเพลงแล้วก็เนื้อร้องเล็กหน่อย
เรากดดันมาด้วยความที่เป็นเพลงไทยเพลงแรก
ก่อนไปกดดันครับแต่พอไปเจอแล้วก็รู้สึกเฮ้ยเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันอ่ะเออก็เลย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทำงานง่ายครับ
การละลายพฤติกรรมกับพี่แบมเป็นยังไงบ้างกว่าจะ
ใช่
ต้องละลายแบบเก่งปะ
สนิทกันเพราะว่าดูเหมือนสนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรเลย
โอ้ก็ แบมเขาบอกว่าเฮ้ยนี่เป็นคนที่สองเลยที่เรียกเรียกผมมึงเลย
หรอ
ก็บอกคนแรกชื่อโอ๊ตปราโมทย์
ปกติเขาเรียก
คนที่สอง
เออ
ทำไมถึง
ทำไมทำไมปกติเขาเรียกน้องแบมทำไมเราเรียกมึง
เรียกเขา
ไม่ก็คือเหมือน คือเราเห็นเขาอายุใกล้ๆเราก็เป็นเพื่อนอยู่แล้วแล้วผมอยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะอะแล้วบางทีก็คุยมันง่ายเร็วๆเรียกมึงก่อนเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าอยู่ดีๆผมทำงานแล้วไปเรียกน้องแบมมันก็จะ
แปลก
เออแบบ
มันเออมันห่างเหินแล้วอยู่ดีจะมามา
มันจะดูนุ่มนวลไปเหรอ
คุยกันเลยให้น้องแบม ก็ไม่ได้เออมันดูห่างเหินไปหน่อยอ่ะ
แล้วพอเรียกมึงแล้วสีหน้าเรียกกลับมา
ตกใจไหมเอ้ย
แล้วก็ปกติแล้วก็ชิน
อ๋อ เราเรียกเขามึงแล้วเขาเรียกเราว่า
พี่ทำครับพี่ทำ
ๆโอ้
เออ อุ๊ยเราดูแย่เลยเนอะ
ไม่ไม่
มันดูแตกต่างกันมั้ยมันดูหยิ่งมั้ย
มันเป็น character ที่เขาวางมาแล้ว
อ๋อ
มัน character ถ้าเราจะเหมือนกันมันก็จะดูเหมือนกันเกินไปไม่มีใครเขาชอบเลยเหมือนกันหรอก
เออ เออ
แต่เราเป็นคนไทยคนแรกนะที่เขาทำท่าแบบนั้นใส่อ่ะ
นิบรางไม่ได้กันไหม
ภูมิใจครับถือว่าดีถือว่าดีภูมิใจครับ
คือเขาทำเองหรือว่ายังไงอะคะ
มันต้องมีที่มา
เออแล้วแซวอะไรกันหรือเปล่าตอนนั้น
มันทำขึ้นมาเอง
อ่ะแล้วตกใจไหมอะ
มันจำ คือคือผมอะไม่ตกใจว่าผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันคนนึงอะแล้วผมก็เคยโดนทำท่านี้มาตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่าอ่า
อืม
ก็เลยรู้สึกเฉยๆ
แต่ท่านี้มาจากแบมแบม
แต่แต่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาไม่เคยทำมาก่อนเหรอ
อืม
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลย
อิจฉากันละสิ
เออ
อืมอิจฉาละสิ
หรือว่าเรากวนเขากวนโอ้ยเขาบ่อย
ไม่กลัวหรอกเขาทำตัวหน้าโดนแกล้งเองด้วย
ๆอ๋อเหรอ เออ
อืม
จะมีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกไหม
น่าจะมีครับน่าจะมีคุยกันเรื่อยๆครับ
อืม
ใช่
จะมาแบบให้เขามาแจมเพลงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้านไหนคะ
เนี่ยมีคุยโปรเจกต์กันอยู่ครับ
โอ
ใช่
้
เมื่อไหร่จีน
เอ้า ก็ถาม
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้เพราะไม่เพราะหลังจากนี้จะมีเพลงผมปล่อยซิงเกิลของตัวเอง
อ่า
ค่า
ใช่
ค่าตัวเขาสูงไหมคะกับการดิว
ไอ้นะฮะ
ชวนมาครั้งนี้
ค่าตัวเออชวนมาทำวันนี้
ส่วนใหญ่แบมเขาชอบเล่นเกมครับเขาชอบท้าผมสมมติเล่นพูลได้เขาจะให้ฟรี
เออ
โอ้โหรอ
ช่วงนี้ผมก็เลยฝึกเลยฮะตอนนี้นี่ถ้าจะซื้อโต๊ะมาที่บ้านแล้วฮะ
เออ เพื่อ
เพื่อเล่นแข่งกับเขานะเอาเอาของฟรี
ก็คือถ้าชนะก็คือเอาแบม
อ๋อ
มา
มา
จะได้
ร่วมงาน
ร่วมงาน
ใช่
แบมมาร่วมงาน
ฟรี
โอเลิศ
ใช่ครับ
อุ้ยดีนะคะ
แล้วเคยชนะหรือยัง
บางทีไปเล่นอะไรเขาบอกเหมือนได้เงินมาเป็นเงินสดอะไรเงี้ยเขาเป่ายิงฉุบใครได้เอาไปเลย
เออ
ทำไมมันดูง่ายขนาด
แล้วนี่แล้วนี่เขาใส่โอ้โหนาฬิกาเป็นร้อยเอาตังค์ผม
อ่าใช่
ใช่ใช่
ไปอีก
ใช่
เป่ายิงฉุบชนะผมเอาตังค์ไปอีก
แล้วว่าเธอยังไม่มีโอกาสชนะเขา
แสดงว่าดูแสดงว่า
โอ้
เลยนะ
ดูแล้วแพ้หมดเลย
ชอบเล่นเกมเหลือเกิน
เออ
แล้วดวงไม่ดีอยู่แล้ว
เออ
แต่คนชมว่าแบบเคมีเข้ากันเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกก็ดีครับมันจะเป็นไอดอลแล้วครับก็เป็นเออเข้าคุยกับไอดอลได้ก็โอเคครับ
เรียนเรียนวิถีไอดอลมาจากเขาไหม
แปลกมาก ยังยังเรียนมาไม่ครบครับเพราะดูจาก เอ็ม วี แล้วเขาดูถ้าดู เอ็ม วี จริงๆเนี่ยเขาจะมีการจิกตาเอ็
อ่า
อ่
ม วี
อ่า
า
ของผมนี่จะ
ซึ่งวันนี้เราจะทำให้ดู
ของผมจะเต้นไอ้ที่อะไรอย่างเดียว
อ่ะลอง
เต้นใหญ่เต้นใหญ่
ผมไม่
เราลองเราเรา
เลย
ผมเต้นมองพื้นอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย
เราลอง
เออ
ใคร
อ่ะ
เราลอง
ฆ่าในกล้อง
ลองจิกตาให้
เราลอง
ได้ไหมเออเอ
หน่อย
วิถีไอดอล
อเออ
แต่แต่ผมมาอย่างนี้ จะเต้น
อะไรนะอะไร
เป็นไร
คืออยากจะเต้นอ่ะ
เต้นอย่างเดียวเลย
เออ
เออ
ต้องไปฝึกใช่ไหมเราต้องไปฝึกให้แบบเขา
ใช่ครับคนละแนวคนละแนวแนวเขาทางเขา
อ่า อ่ะก็ลอง
เขาถามเรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องโฟที่เราไปเมนเขาแล้วเขาช็อตกลับ
ครับ
เมื่อไหร่จะโต
จริงๆด่ากันแรงกว่านี้อีกนะปกติ
เหรอ
อ๋อ
พี่เชื่อ
ปกตินี่คือด่ากันแรงกว่านี้อีกครับนี่
ที่แบบไม่ออกสื่อใช่ไหม
นี่คือเบามากเลยฮะใช่
เออ
แสดงว่าเรารู้ว่าถ้าเมนไปอย่างนั้นแน่นอนมันจะต้อง
ได้กลับมา
อยากโดนด่า
ทำไม
วอนครับ
คือชอบท้าทายระบบเขามากเลยเหรอ
โอ้เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยคุยกันดีอยู่แล้วครับ
ก็คือตั้งแต่ตอนที่คบกันกับตอนเลิกหลังเลิกกันก็เป็นอย่างนี้
ก็ด่าเหมือนกันนะฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยน
เนอะ
ใช่ด่าเหมือนเดิมครับ
เออ
เออชอบโดนด่า
เออพอเขาถามมาว่าเมื่อไหร่เราจะโตเราอยากตอบเขากลับไปว่าอะไร
ก็ตอนนี้ก็
เออ
เอ้ย
ก็โตอยู่นะครับ
เออ
หมายถึงว่าเออแบบเออการทำงานอาชีพการทำงานมันโต
ร่างกายเออมี
เราโตขึ้นแล้ว
มีอนาคตเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่ตอนนั้น
แต่แต่สุดท้ายผมโตยังไงเขาโตกว่าครับ
โอ้
จะบอกว่าเขาอายุเยอะ
ไม่บอกอยู่เยอะแค่บอกเขาโตกว่าเฉยครับ
อืม
เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมานานกว่ากว่าสิบปีแล้ว ใช่ครับ
จริงๆเรากลัวไหมเวลาเราพูดอะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวกูโดนอีก
เออแล้วแล้วถ้าทายระบบเราแบบ เรารู้ไหมว่าเขาจริงหรือเขาล้อเล่น
ไม่ดูครับ ไม่สนใจดีกว่าครับ
เพราะว่า
ให้เขาด่ามาก่อน
เพราะว่าอยากโดน
โดนด่าอยู่แล้ว
เลือด
ชอบความเจ็บปวด
โอ้โห
ได้เลยสักเต็มตัวชอบความเจ็บปวด
วิธี
เออ
วิธีแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับเรื่องปกติครับ
อ่ะระหว่างการที่เราไปสักกับโดนเขาด่าอันไหนเจ็บกว่ากัน
อาจจะประกัน
อันไหนสนุกกว่าเออ
ก็พอกันเลยครับ
โอ้โห
โอ้ย
เจ็บพอๆกันครับ
เออ
แต่นั้นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไปไงครับเขาด่าใหม่อันนี้มันอยู่นานครับ
เออ อ๋อ
อ่าคณะต้องหมั่นเติมบ่อยๆจะได้เจ็บบ่อย
ไว้ไว้ว่างๆค่อยเติม
แต่ว่าส่วนมากเขาไปเติมเกลเราไปเติมโฟ
ฮะ
ๆเติมโฟ
คนอื่นก็เติมเกลยังไงเราเติมโฟ
พูดอะไรแปลกๆนะโบนอ่ะไม่น่าเติมได้ปล่อยเขาไปทางที่ดีเลยพี่ ปล่อยเขาไปเติมอะไรอื่นเถอะ
โอเคครับ
โอเค
ไม่ปล่อยเมื่อไหร่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงเปิดเมื่อไหร่
เพลงเดี๋ยวปล่อยเอ่อเจ็ดตุลาคมนี้ครับนี่ไม่นานแล้วครับเพลงปล่อยนะครับเพลงใหม่ปล่อยนะครับ
เฮ้ยใกล้แล้ว
อะไรอ่ะ
spoil หน่อย
เร็วแล้วนะ
อ่ะเพลงเป็นยังไงเพลงเป็นยังไง
spoil หน่อย
เอาโปรโมท
มองล่างอีกไหม
อยากอยาก
เลย
มองล่างอีกไหม
จะบอกว่า แอคจัดเลยครับ
โอ้
เอ้
ยิ่งกว่า Hit Me Up เหรอ
ย
โอ้ร้องแบบนี่มันโชว์เสียงร้องแบบ
อืม
อ๋อ
แล้วเต้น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 ยังมีอยู่
ใช่ครับ ไม่มีเต้นครับแต่แอคครับ
แอกเออ
คือขายหลอกขายหลอก
จะเป็นไอดอล
หลอก
ขายหลอก
เป็นไอดอล
มีถอดมีถอดไหมมีถอดไหม
คนฟังนี่แอกเลยไหมฮะ
มีมีนิดหน่อยครับมีนิด
อ่
เ
หน่อย
า
ออ
นี่คือเลือกเองเลยมีนางเอกสองคนเลยครับ
โอ้
อุ้ย
นางเอกนี่เลือกมาเพราะเหมาะกับ เอ็ม วี หรือเลือกมาเพราะเหมาะกับใจ
อุ้ยถามยากนะ
อ๋อ
พูดได้เหรอฮะ
ลองพูด
ลองพูดดู
พูดเลย
ไม่เหมาะกับการทำงานครับ
แต่เราเลือกสองคนนะ
โอ้เลือกเยอะกว่านี้จริงๆแต่เขาให้ได้แค่สองคน
จริงๆเพลงมันเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยว spoil ก่อนก่อนค่อยฟัง
เกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับว่าเรา ยินดีกับตัวเองในชีวิตช่วงนี้ครับเออความรักเดี๋ยวเราอาจจะมีในอนาคตแต่ว่ายังไม่มีแต่เราให้ให้ตัวเองก่อนตอนนี้
อ่าแต่ไม่ได้สื่อถึงอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ
อยากให้ถอดแว่นจังเลยเพราะสายตาดูเลิ่กลั่กมาก
ล็อกแรกมาก
ฮะลอกแรกอะไรพี่ ไม่ ไม่เคยนะ ผมไม่เคยลอกแรกพี่
คือถ้าคนฟังเพลงนี้แล้วถามกลับมาว่าเอ๊ะ
โยงอะโยงอะ
ว่าให้ใครหรือเปล่าแทนอะไรหรือเปล่า
โอ้ มันจะหลายคนนะพี่ ไม่หมายถึงเพื่อนหลายคนเลยเออไม่มีใครทั้งนั้นเลยพี่
เออ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอบคุณครับผมครับผม
เราฟัง